หมูใช่ไหมคุณพี่
หมูใส่ถั่วด้วยได้ปะ
ครับผม ได้สำหรับคุณพี่แล้วเป็นคนพิเศษครับผม
ถั่วอะไรวะถั่วเนี่ยเหรอ
เหมือนเออเหมือนต้มยำเลย
อ๋อเห็ดถั่วพี่ใช่ไหม พี่ขอน้ำซุปด้วยได้ปะ
ตักเลยครับช่วยทำมาหากินครับคุณพี่
ช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม
ครับผม
เอาจิ๊ดเดียวเดี๋ยวมันไม่ใช่แห้ง
ไม่เป็นไรครับผม
เดี๋ยวมันไม่เหมือนแห้ง
มันไม่เหมือนแห้ง ไม่เอากระเทียม
เอาไว้พรุ่งนี้มั่งก็ได้ค่ะ
ได้เนาะคุณพี่ครับผม
หิวหรือไงเนี่ย
เปลี่ยนไปวันละเส้นก็ได้ค่ะ
วันละเส้นเมื่อวานเส้นหมี่แล้ว
ได้ครับ
โอ้แต่เราไม่เอาเส้นเยอะขนาดนี้นะ
คุณพี่เอาเส้น
เอาผักเยอะ
ครับผม
เอาเส้นเล็กค่ะ
เล็กเนาะ
ผักเยอะ
ครับผมผักเยอะคิดแต่ค่าผักครับคุณพี่ สองถ้วยเนาะ
งั้นเอาเส้นมาให้หนู
หนูอะไรลูก
ขอบคุณมากครับคุณพี่
วันนี้น่องไก่ดีกว่า
เส้นเล็กเนาะคุณพี่เนาะ
ไม่ต้องเยอะนะพ่อค้า กินไม่หมดเสียดาย
ผมกลัวคุณพี่ไม่อิ่มครับผม
กินไม่หมดเสียดาย
ขอบคุณมากครับคุณพี่สุดสวย สักครู่นะครับสุดสวย แป๊บหนึ่งเหลือสองหนุ่มครับผม เหลืออีกสองถ้วยครับผม ไก่เนาะคุณพี่เนาะ กระเทียมได้เนาะ
กินได้ปกติ
ครับผม
เอาน้ำหน่อยเดียวด้วย
ครับ
ไม่ต้องเยอะไก่ หน่อยก็ได้ ไม่ต้องจะพูดเลย
ไก่เปื่อยครับผมวันนี้
ชิ้นเดียวพอ
เพราะว่าผม
ไม่ต้องให้เยอะ
ครับผม
เดี๋ยวพ่อค้าขาดทุน
ไม่เป็นไรครับขอให้คุณพี่ทานอร่อยชื่นใจนะครับผม
โอ้ อะไรอ่ะ
เลือด
โอเคได้นึกว่าเครื่องใน
ครับผม เปล่าครับผม
พอแล้วไม่ต้องเยอะ พ่อค้าบอกจะกินอะไรเนี่ยไอ้นู่นก็ไม่เยอะไอ้นี่ก็ไม่เยอะ
กินน้อยเนาะ
ไม่ใช่เวลาเรากินไม่หมดแล้วเสียดาย
อืมครับ แล้ว
30
ครับผม30ยังแจ๋วครับคุณพี่
หัวหมด
ครับผมแล้วก็บะหมี่เนาะคุณพี่
ฝั่งนู้นอะไรนะมีขาวบะหมี่พิเศษ
ครับ
ของลูกสาวเลยยัง
บะหมี่
ไม่
บะหมี่ใช่ไหมคุณพี่
ใช่
ครับผม
กินน้ำส้ม
ไก่ทั้งคู่เนาะ
เยอะๆโควิดกัดคอ
หมูครับผม
แล้วลูกสาวมาใครคนเดียวเหรอวันนี้เพื่อนล่ะ
ไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปต่อเตียงสนาม
อ๋อไปตั้งอ๋อไปตั้งเตียงใช่ไหม อะไร มองหาด้วยนะว่าอะไรบ้าง
สั่งเลยได้ไหมอ่ะพี่จำได้ไหมเนี่ย
ได้ พ่อค้าเหรอ
ครับผม
จะจำได้ไหม
พี่จำได้ใช่ไหม ครับเดี๋ยวผมก็ถามคุณพี่อีก ผมพกปลาทองครับผม
พ่อค้าลืม <laughs>
ก็ปลาทอง ครับผม จำได้อยู่แหละ มีขาวหมูสดเอ้ยมีขาวว่าแล้ว
มีขาว
หมู
ครับผม
ครับผม ก็ เอาบะหมี่
บะหมี่
ใส่เครื่อง
ครับผม บะหมี่หมูได้แล้วครับ
กินอะไร
อีกชามหนึ่งครับผมถึงคิวแล้ว
ชามหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
พี่นุจะเอาไหมเนี่ย
บะหมี่ได้แล้วครับผม
เห็นพี่นุหงุดหงิด ช้าตลอดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อไม่ ลูกค้าไม่ช้าผมช้าเองครับผม
ไม่
30ครับ
ผมจะเห็นถั่วเมื่อกี้
ถั่วมีครับผม ใส่เองเลยครับคุณพี่ มีขาวนี่ไก่เนาะ
ครับ
ครับผม
ไก่สองน่องสักบาทเนาะ
50อ่ะ45ก็ได้ครับผม
50 50ไม่ต้อง
ครับผม
ครับผม สองน่องไปโลด
เมื่อกี้คือ
ซอยสั่งยาง
ได้แล้วครับผม
พี่อันนี้
นะครับ
หน้าของหมอ ตรงนี้มันร้อนอ่ะเราไปนั่งนู้นดีกว่า แดด เอาเหรอ
แป๊บนึงครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณ
ถ้ามันลอยมาตรงนี้มันก็น่าจะถึงนะ
มากครับ ขอบคุณมากครับผม
เอาวุ้นเส้นไม่เอาถั่วงอก
ไม่เอางอกเนาะ
เอาอันนี้
พี่ออยสั่งยาง กะเหลา
วุ้นเส้น
กะเหลาหมู
หมู
สองคนนั้นไม่สั่งเหรอ
สั่งเขาสั่งไปแล้วครับผมเดี๋ยวรอสุดสวยท่านนี้ก่อนครับ มาล้าไหม
อืม
ไม่เอาเนาะ
เอาพิเศษหมู
พิเศษหมูครับผม เส้นเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะค่ะ เท่าไหร่คะ
40ครับผม ได้แล้วครับตามนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ มีขาหมูได้แล้วนะครับผม
อันนี้แล้วนะคะ
ครับผม ใช่ไหม แล้วก็
บะหมี่
บะหมี่ใช่ไหม
หมู
ครับผมบะหมี่หมู
เอาพิเศษหมูอะครับ
ครับผม เมื่อกี้แบงค์ร้อยให้ผมเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม นี่ครับผม พิเศษหมูเนาะ
ครับพิเศษหมูเลย
บะหมี่ก้อนเดียวหรือสองครับผม
เอาก้อนเดียวก็พอครับ
ก้อนเดียวเนาะครับผม
ผม
ก่อนได้ไหม
เน้นเครื่องไง
ได้ครับคุณพี่
ไม่หมูอะครับ
ไม่กระเป๋า น่าสงสาร
อืมเรียบร้อย
ร้อน
ถ้าหลุดเอาใหม่ครับผมผมทำยินดีทำให้ใหม่ครับผม
เอาน้ำตาลไหม
อืมทำไว้
แต่ผมขอคิดค่าน้ำตาลเพิ่มครับผม <laughs> หยอกหยอกครับผม
ไม่คิดจริงแน่เลยตัวเรา
คิดจริง
ลูกค้าเคยทำฝาหลุดเหมือนกันแต่ทำให้ใหม่ครับผม
อืม
เพราะมันไม่ใช่ความผิดของลูกค้าครับผม
เอาที่ลูกค้าเลย
ฝาผมไม่ดีเอง
ต้องเอาที่ลูกค้าแหละไม่ต้องเอาลูกค้าแหละ
ตอนนี้ไม่มีใครหยิบน้ำเลย
อะไร
แล้วก็อะไรนะเกาเหลาใช่ไหม
เกาเหลา อะไรเกาเหลาใช่ไหม
เกาเหลาหมูหรือไก่ครับผม
ถ้าเราหมูใช่ครับ
เนาะ ครับผม
อืม ดีอ่ะ
ลืมบอกว่าชูรสเติมเองเนาะ ชูรสฟ้าแดงครับผม
เอาเปล่าอ่ะ
ของพี่เกาเหลาเนาะ
จ่ายตังค์ครับ
ครับผม
100อีกแล้ว
100เนาะครับผมพอดีเนาะคุณพี่ ดูแล้วจะไม่ได้ออกจากบางที ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวก่อน อีก10 บาทครับผม
ถูกไหม
ผมต้อง40ครับผม
อ๋อ
ครับผมลืมไปโทษทีครับ
เริ่มแรกกัน
ขอบคุณมากครับคุณพี่
ครับผม
ตักเลยครับผม
เข้าเหล่าจ้ะ
ครับผมก็ลองนะจ๊ะ
แป๊บนึงคุณพี่
สั่งเพิ่มเปล่า
เกาเหลาหมูเนาะคุณพี่เนาะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่กระเทียม
ทำนะ
ผมชอบ ลูกค้าเล่นบ่อยครับผม ผมว่าเอาออกแล้วล่ะ เออกระเทียมไม่เอา
ตอนที่จะตรงไปแล้ว
นี่ครับผม ขอบคุณมากครับคุณพี่เอาอะไรดีครับ
เส้นบะหมี่
บะหมี่แห้งเนาะครับผม
มีมะระไหม
มีครับผมมีครับ
มะระอย่างเดียว
แต่มาได้อย่างเดียวเนาะ
อ๋อ
ครับผม
มะระแพงมาก
ก็ เยอะเหมือนกันครับคุณพี่
เพราะมัน
ครับ ครับผมไม่เป็นไรครับสำหรับคุณพี่ หมดก็คือหมดคุณพี่ผมไม่ได้ซีเรียสครับผม แต่ต้องมีให้ลูกค้าถ้าหมดก่อนก็ไม่เป็นไรครับผม แต่แพง แล้วเมื่อวานขาดตลาดด้วย
อืมใช่ใช่ที่เรามาได้ยิน
ครับ อะไรเกี่ยวกับโควิดนี่แพง
อืม
ไม่แพงก็ขาดครับผม
ใส่ไม่ได้ โอ้ย
มาละอย่างเดียวเนาะ
ค่ะพอแล้วพอแล้ว
ครับผม
พอแล้วพอแล้วไม่เอา ลูกชิ้นกับเนื้อเปื่อย
ครับผมไปชิ้นกับหมู
พิเศษ
ครับผม
เท่าไหร่คะ
40ครับคุณพี่ ครับผม
อย่างนี้ใช้ได้ไหม
ได้หมดครับผมขอให้เป็นตังค์ครับผม ถ้าคนอื่นไม่เอาเอามาให้ผม <laughs> ผมเอาหมดครับคุณพี่ แล้วเขาไปเข้าค่ายเมื่อไหร่จะกลับครับผมใกล้จะกลับนะ
เรื่อง
อะไรนะ
ต้องถามน้อง
อ๋อ อ๋อเขามาแทนใช่ไหมครับ อืม
คงใกล้แล้ว
ครับ
อาจจะน่าจะที่เปิดสบ
ถั่วไหมถั่วได้ไหมคุณพี่
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะครับผม
ถ้าแบบแต่ถ้ามาถึงก็ขึ้นมา
วันนี้
ลืมอะไร เออลืมถั่ว ครับผม ยังไม่อร่อยคุณพี่ ครับผม โอ้16 นาที ยาวเลย ขอบคุณมากครับคุณพี่ ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับผม ติดตามก็ได้ทางเพจและ YouTube ครับผม มีลงให้ดูทุกวันครับผม สวัสดีครับ